สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะป้ามายังลูก วันนี้ เอาพระอยู่ไกลเลย ยังไม่มาถึงเลย วันนี้นะคะเราก็จะมาทำบุญนะคะ ใส่บาตร ให้กับ
พระ
พระ <laughs>
ไปก่อน
วันนี้นะคะเราก็เป็นสะพานบุญให้กับ พี่มีนานะคะเนาะ เพราะว่าเพื่อนเห็นเราใส่บาตรกันทุกวันเนาะเพื่อนก็บอกว่า อยากจะ ทำบุญนะนี่อ่ะหันหน้าหน่อยจ้าคนสวย
มีทั้งนมเปรี้ยว
เอา <laughs> โอ้ยอ่ะพูดมามีอะไรนะ
มีทั้งนมเปรี้ยว
และอะไรมั่ง ของพี่พลอยมีอะไร
มีข้าวกับแกง
มีข้าวกับแกงเอามานั่งด้วยกันหน่อยสิ มานั่งด้วยกันหน่อยสิหนูสองคนน่ะอ่ะเนี่ย ไม่นะ มาอยู่ด้วยกันกันสองอาหลานนั่นแหละโอเคเวก็ลืมไปโอ้ยหนอ โอ้ยคุณนายเอ้ยคุณนายมาเวจะถือให้ไว้คุณนาย
ตกแล้วนะ
ไป เฮ้ยรถมา เฮ้ยจะไม่ทันพระแล้วรถก็มา พระก็มา <laughs> ถอดรองเท้าด้วยนะ มา ไป ถอดรองเท้าลูก ถอดรองเท้าแล้วก็เดินออกมาตรงนี้เร็ว พระมาแล้ว อ่ะ ยกอุ้มไหวไหมไหวน่าจะไหวนะเอาช้อนเอาแขนช้อนเข้าไปเลย
อยากไป
โอเค โอ้ อ่ะ ลูกอ่ะใส่เร็ว ขยับเข้าไปหน่อย อ่ะใส่อีกลูก สาธุด้วยยกมือสาธุ อ่ะ ใส่รองเท้า พระกลับไปแล้ว
อยากกินเหมือนพระ
ฮะ
อยากกินเหมือน
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปมานี่ดิ อะไรนะ
อยากกินเหมือนพระ
อะไรนะ
อยากกินเหมือนพระ
อยากกินเหมือนพระโอ้อยากกินเหมือนพระเราก็ไปซื้อกิน โอ้ยนะใส่
ไปซื้อกินที่ตรงนู้น
อ๋อมีให้ซื้ออยู่ไปเดี๋ยวเราไปซื้อเอา ไป
เดินไปนะ
ฮะเดี๋ยวแป๊บนึงมานี่ก่อนนะ
อันนี้เป็นอะไร
ก็นมเปรี้ยวไงเหมือนของพระไง
แล้วทำไมมันใส่แบบ
ใส่แบบไหน
เนี่ย
ใส่อะไร มันใส่อะไรมันก็ไม่มีอะไรนะลูก
เป๊ะ ดูนี่
ก็นมเปรี้ยวไง
ไม่ใช่ก็ถามว่าอะไรมันใส่กับนี้
ใส่อะไรตรงไหนอ๋อคือส่วนผสมใช่ไหม โอ้ยเบ๊ก็ไม่เข้าใจข้างในมันก็จะมี เขาเรียกว่านมผลไม้ อันนี้ไม่ใช่น้ำผลไม้นะนมรสผลไม้ลูกมันก็จะมีอะไรอยู่ข้างในนะ มีอะไรกีวีมีส้มมี หลายๆอย่างเลยเขาเรียกว่าผลไม้รวมไงลูก ผลไม้รวมมีหลายๆอย่างรวมกันอยู่ในเนี้ย นมรสผลไม้รวมค่ะ โอ้ยอ่ะ
เป๊ะนะ
พอดีวันนี้พระมา
เป๊ะดูนะ
โอ้นี่ค่ะวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะออเดอร์มะขามสามรสของเรานี่นะคะก็พร้อมส่งนะวันนี้นะนี่ทุกคนแล้วก็ น้องพลอยก็จะเอาไปขายที่โรงเรียนด้วยวันนี้เมื่อวานนี้ทำ10 ถุง แต่วันนี้จัดไป20 ถุงนะคะเพราะว่าเพื่อนๆบอกว่าโอ้ไม่พอกันนะ เนี่ยพอดีเราก็ได้อุดหนุนนะชาวบ้านด้วยแล้วก็เอาไปทำ ขายที่โรงเรียนเนาะ ก็ได้รายได้ทั้งสองทั้ง เจ้าของสวนนะอันนี้เพื่อนก็โอ้โหกว่าจะแกะได้นะอันนี้คือเราแบบรับมาแบบที่เพื่อนแกะมาเลยเนาะเพื่อนก็กว่าจะแกะได้นะคะทุกคน โอเค โอ้ยคนนี้อ่ะดมผ้าแล้วใส่บาตรเสร็จแล้วก็ดมผ้าแล้วทีนี้ หอมมากเลยผ้าเนี่ย เราจะกินอะไรดีลูกเช้านี้
หนูอยากให้ไปส่งพี่พลอยอ่ะ อ้ายมี
นี่นะวันนี้มีเซอร์ไพรส์แต่เช้านี่จากคุณป้ามีนานะคะนี่ ให้น้องมินนะคะค่าขนม500 บาทปล่อยให้น้องหน่อย
นี่จ้ะหยุดก่อนหยุดไปก่อน
อ่ะหยุดเปก่อนไม่หยุดเปก่อนอย่าเพิ่งไกว
เร็ว
อ่ะทำดีๆอ่ะยิ้มแฉ่งยิ้มแฉ่งกันถ่ายให้ป้าดูก่อนนี่ มองกล้อง โอ้ยตาขี่ตาเล่เด้อ่ะขอบคุณป้ามีนาก่อนค่ะ
หยุดไปกันขอบคุณค่ะ
พูดด้วยค่ะ
ครับคุณจ้า
ป้ามีนา
ขอบคุณค่ะป้ามีนา
พูดดีๆเลย
ที่ให้ค่าขนมหนู
ที่ให้ค่าขนมหนู
ขอให้
ขอให้พูดสิ
อะไรพูดแล้วลูกคนเก่งนะ
ป้าสุขภาพแข็งแรง
ร่ำรวยร่ำรวย
ร่ำรวยร่ำรวย
โอ้ยค่ะ <laughs> โอ้ยมาน้อยเอ้ยนะอู้มินมีข่าวดีด้วย ป้ามีนา ให้งบไปซื้ออ่าง เล่นสงกรานต์อ่างน้ำใหญ่ๆเลย <laughs> โอ้ก็ ต้องขอบคุณป้ามีนานะคะ
หรือว่าพ่อซื้อให้หรือว่าพ่อไม่ซื้อให้
ป้ามีนาเออ
ฮะ
ป้าซื้อให้หรือว่าซื้อไม่ให้
<laughs> เมื่อวานบอกว่าให้พ่อซื้อให้หนูแต่พอดีเลยนะคุณป้ามีนา มอบให้แล้วคุณพ่อไม่ต้องซื้อแล้วคุณพ่อเอาไว้ให้ค่าขนมหนูเลย
เออ
ใครจะลงเล่นอ่างน้ำนะ <laughs> ใครจะลงเล่นอ่างน้ำนะ เดี๋ยวเรากลับมาจากจำปาดงเดี๋ยวเราไปซื้อกันโอเคไหม ฮะ <laughs> ถ้าพูดถึงกลับจำปาดงนี่หน้างอแล้วทุกคน <laughs> เราก็ไปด้วยกันแล้วก็มาด้วยกัน เบ๊ะก็ไป พี่พลอยก็ไป มินน้อยก็ไป โอ้ยหนอนะคะก็ ต้องขอบคุณนะคะความเมตตาจากป้ามีนามากๆนะคะที่มอบให้กับน้องพลอยแล้วก็น้องมินน้อยนะคะอย่าเพิ่งไกวสิลูกอย่าเพิ่งไกวสิโอ้ยหนอเช้านี้เราจะกินอะไรไปดูมีปิ้งปลาดุกไหม
เออ
นะที่มอบให้กับ อาหลานนะคะทั้งสองนะคะก็ขอให้
เออ
คุณป้ามีนาได้คืนหมื่นเท่าล้านเท่านะคะเนาะที่ให้กับน้องๆหลานๆนะคะแล้วก็ได้ทำบุญในวันนี้ก็ขอให้สะท้อนย้อนผลกลับไปหาครอบครัวของคุณป้ามีนาเนี่ยเราก็จะใส่บาตรให้ทุกวันเนาะแต่ ก็น่าจะเป็นหลังจากที่กลับมาจาก จำปาดงก่อนนะคะเนาะนี่นะคะก็เราก็สาธุสาธุให้ครอบครัวของเพื่อนนะคะอยู่เย็นเป็นสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่จน การเงินการงานก็ขอให้ลื่นไหลนะคะก็ อยู่ดีมีแหงนะคะร่ำรวยร่ำรวยนะคะตลอดปีตลอดไปด้วยเถิดนะคะสาธุ